FTA ไทยเกาหลีใต้มีอะไรอัปเดตบ้าง เจรจาจะมาแชร์ให้ฟังครับ FTA ฉบับนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจหรือ EPA ตอนนี้การเจรจาคืบหน้าไปไกลมากแล้วครับ ที่ผ่านมากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศได้เจรจา FTA ไทยเกาหลีใต้อย่างต่อเนื่องเลยละครับ เพื่อผลักดันให้ FTA ฉบับนี้ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับภาคเอกชน ในช่วงที่มีความท้าทายจากสถานการณ์การค้าโลก และต่อยอดโอกาสทางการค้าและการลงทุนให้ไทยครับ โดยการเจรจาครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ครับ ทั้งไทยและเกาหลีใต้สามารถหาข้อสรุปเพิ่มเติมได้อีก 2 บท คือการบริการโทรคมนาคม และทรัพย์สินทางปัญญานั่นเองครับ ซึ่งหากการเจรจาสำเร็จ FTA ฉบับนี้จะช่วยให้เกษตรกรไทยส่งออกได้ง่ายขึ้น อีกทั้งภาคบริการไทยอย่างโลจิสติก โรงแรม ภัตตาคาร มีโอกาสขยายตัว และยังดึงการลงทุนจากเกาหลีมาไทยมากขึ้น โดยเฉพาะในสาย EV และเทคโนโลยีครับ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศตั้งเป้าเจรจา หากเป็นไปได้ให้จบภายในสิ้นปี 2568 และอาจประกาศความสำเร็จในงาน APEC ที่เกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพจัดงานในเดือนตุลาคมนี้นั่นเองครับ